ไข่ยัดไส้ใบครัวบ้านบ้านอย่ามาแต่ง ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัด ใส่กระเทียมลงไปผัดจนหอม จากนั้นใส่หมูสับลงไปผัดให้สุก ตามด้วยหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ แครอทและถั่วฝักยาวซอย เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อไม่ให้แห้งเกินไป ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ผงนัว น้ำตาลทราย และผงรสดี ผัดให้เข้ากันจนส่วนผสมทั้งหมดสุกทั่ว จากนั้นตั้งกระทะอีกใบ ใช้ไฟกลางใส่น้ำมันเล็กน้อย ตอกไข่ลงไปทอดให้เป็นแผ่นบางๆ เมื่อตัวไข่เริ่มสุกวางไส้ที่ผัดไว้ตรงกลาง แล้วพับไข่ห่อให้สวยงามเป็นอันเสร็จ พร้อมเสิร์ฟไข่ยัดไส้ เชิญซิแตก